ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับสำหรับลาวสตาร์ เนาะ เมื่อวานลาวสตาร์มาแค่ตัวเด่นศูนย์โอ้เสียดายนะศูนย์เจ็ดไม่ถึงมีศูนย์ห้า ศูนย์หกไม่มีศูนย์เจ็ด เออวันนี้ผมวางตัวนี้ไปนะครับสำหรับตัวเด่นนะก็คือเด่นเจ็ดแปดนะครับลาวสตาร์มาให้เด่นเจ็ดแปด ตัวเจาะมีอะไรบ้าง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปด แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหกนะครับอันนี้คือ ลาวสตาร์นะครับ ตัวเจาะเน้นนะครับผมวางที่ แปดเจ็ด หก แปดเจ็ดหกนะครับ เม็ดเดียว อ่ะทีนี้มาดูตัวเน้นก่อน นะครับ ตัวเน้นอ่าตัวเน้นวางไว้ที่ตัวนี้เลยนะครับ แปดเจ็ดหกฝากอีกเม็ดหนึ่งนะ แปดเจ็ดสี่นะครับเออผมชอบ สามตัววันนี้ชอบตัวนี้แปดเจ็ดหก แปดเจ็ดสี่นะครับ อ่ะ ตัวเด่น เจ็ดสาม เจ็ดสี่นะครับ มีอะไรอีก แปดสี่ แปดสาม เจ็ดหก นะตัวที่ชอบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชุดนี้เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก แปดสาม แปดสี่นะครับ โชคดีนะครับสำหรับ แนวทางของลาวสตาร์นะครับมาแบบสั้นๆคลิปต่อไป จัดไปที่ฮานอยนะครับ โชคดีครับ